แซ่บๆนัวๆรสพี่น้องนี่ตำแล้วอื้อหือเมนูเด็ดพี่น้องเมนูเด็ดมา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 พี่น้องมาสมปากเลยน้ำลายไหลเลยพี่น้อง
เลย
นี่อ่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อกับซ่องเบาสีเทียนพาแสบคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวสีเทียนจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายๆพี่น้องเป็นเมนูตำมันต้นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไทยว่ามันสำปะหลังเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็มามามาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นเมนู
อุปกรณ์ก็มีเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นมักเผ็ดแห้งและก็ผักเทียมก็มันเนาะพี่น้องเนาะมันและก็มีมดแดงพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ในถุงเนาะมดแดงนี่ก็นอกจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงเนาะจะเป็นปลาแดกแป้งนัวน้ำปลาเนาะเอาก่อนอื่นก็มาเบิ่งวิธีตำนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บสินัวส่ำใด
อืม
ก่อนอื่นก็เอามักเผ็ดลงไปมักเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็อาจจะเผ็ดแหน่น้อยหนึงเนาะใส่ใส่เผ็ดๆมันจังแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผักเทียมเอาลงเลยเนาะพี่น้องเนาะผักเทียมเนาะจังนั้นมันสิอันนั้นยากโอ้จัดแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
มาแล้วก็ใส่มดแดงพี่น้องนี่มดแดงนี่พี่น้องจงจงนี่ใส่เลยมดแดงพี่น้องอยู่ในนี่พี่กระทง
กินเปล่าซุปมา
เดี๋ยวไปนี่มดแดงพี่น้องมดแดงนี่โอ้โอ้ตุ๊จงจงไม่เยอะจงเยอะจงไม่เยอะเลยเออนี่นะโอ้นี่พี่น้องมดแดงนี่
ใช่
เดี๋ยวไปว้าหมดมือบ่าวสีเทียนนี่กินหมดแล้วนะโอ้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 ตำน้ำพี่น้องตำน้ำเพิ่มไหมเพิ่มปลาหลว
อุ้ย
เออ
เป่ากระตา
โอเค
ยื่นกับกู
โอ้หลายนี่พี่น้องนี่นี่โอ้
อ่ะคือมันอยู่แต่
อ่ะตำลานเพิ่นอีกตำนั่งดีๆติ
ประมาณเอาขึ้นเจ้ากระเดียด
<laughs> ยันหมดครบยันหมดแดงครบหมดแดงกัด
อุ้ย
ຕຳແຫ້ງໆຕຳໃຫ້ມັນແຫຼກສີມືຫຼານສາວ <laughs> ตำให้พี่น้อง มาซอยบ่าวสีเทียนเฮ็ดคลิปมื้อนี้เนาะอืมบ่าวสีเทียนเป็นมือกลองก็ได้นี่ปรุงแล้วบ่ปรุงแล้วบ่ยังบ่
ยัง
เกลือแป้งนัวทันปรุงเนาะเพิ่นว่า
โดย
อืมอืมปรุงปรุงบัดนี้พี่น้องใส่ปลาแดกหน่อยหนึงอืมพอปลาแดกพอน้ำปลาหน่อยหนึงพี่น้องจุงๆใส่น้ำปลาหน่อยหนึงนัวอ่า
Tidak ngobat di peluk.
เป็นนัวพี่น้องเป็นนัวใส่ละบวงอืมปรุงเลยพี่น้องเลยใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยอืมส่ำนี้แหละพอละเกลือหน่อยหนึงใส่อันนั้นแล้วใส่ปลาแดกกับน้ำปลาแล้วใส่เกลือหน่อยหนึงก็พอเนาะพี่น้องเนาะจะไม่สิเค็มหลายไม่สิเค็มเกินกินบ่ได้อ่ะนี่
Oh no no.
โอ้แซ่บๆบ่พี่น้องอ่ะตำสิตำก่อนตำ
Ke om moy.
แล้ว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 พี่น้องเอ้ยนี่แซ่บๆเลยพี่น้องนี่โอ้นี่โอ้ตำเรียบร้อยเลยพี่น้องแซ่บๆนัวๆเลยพี่น้องนี่ตำแล้วอืมเมนูเด็ดพี่น้องเมนูเด็ดมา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 พี่น้องมาสมปากเลยน้ำลายไหลเลยพี่น้อง
เลย
นี่
ถ่ายโป๊เลย
ได้ถั่วแห่น้ำน้อยหนึ่งนี่พี่น้องนี่ มามามาพี่น้องมากับหลานสาวพี่น้องเพิ่นก็อยากนำนี่มือกล้องมึงยานี่มามามากินน้ำกันรถพี่น้อง
จับที่จับ
นี่อืม
งาน
จ้าอืมแม่ตัวแม่อืมไก่ไล่มันไก่อืมนี่พี่น้องมามามาพี่น้องมาโอ้ยขาวอยู่ทางหลังกะขาวซีดนี่อืมบ่ได้ถือขาตั้งกองพี่น้องอืมอืมตัวแห่น้อยหน่อยอืมแกเผ็ดกินไหมตัวบริตำมดแดงกัดมดแดงครบพี่น้องไก่ซ้ำไก่หยาดกันบาเซียนไทยอยู่เทียงหน้าเนาะพี่น้องทางหลังก็เป็นอันนั้นตรงหน้าฮะอืมพี่น้องตรงหน้าเนาะอืมโอ้ยวนหลายเสียงไก่พี่น้องไก่มันหยาดกินมันเนาะไปท่านติ้มมันเมื่อกี้นี่มันหยาดกินกินไหมบ่ไหวละเพชรเอาเด้อฮะโอ้ไก่พี่น้องวนซะมันฮันตีกันก็มีฮันอืมเอาต่อเอาต่อพี่น้องเอาต่อยังไร ຫຼານເພິ່ນໜີໄປກິນນ້ຳແຫຼະບໍ່ໄຫວເຜັດ ອືມ ອ່າ ທັງເຜັດທັງຮ້ອນ ອາກາດແດດແດດມື້ນີ້ ຮ້ອນແຮງ ອືມ ອືມເພິ່ນໄລ່ມາ <laughs> ແລ່ນมา ບໍ່ໄຫວ ຈຳກ່ອນ ເຜັດແຮງເພິ່ນວ່າເຜັດແຮງ ອືມໄກ່ນັ້ນສະມັນ ມັນກໍຢາກ ໂອ້ ກິນມັນຕົ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍໄກ່ນີ້ ຖຽງນາຂອງອ້າຍบ่าวสีเทียนเนาะ นี่ลูกอ้ายลูกของอ้ายหลานสาว ไปตุน อืม โอ้ น้ำจอก
เอาจบไปปะ
โอ้ อ่า อืม อ่ะ พอละ
Cả tôi.
ก่อนอื่นก็ จบคลิปเท่านี้เลยพี่น้องเนาะ เผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย หลานสาวเพิ่นก็บ่ไหวเลย เอาก่อนอื่นก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะบ่าวสีเทียนก็สิจบคลิป กินตำมันต้นเท่านี้ก่อนพี่น้อง มีโอกาสหน้าสิกินต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบใจเนาะพี่น้องเนาะขอบใจบ๊ายบาย อ่ะฝากขอบใจ เอฟ ซี นะ
Bye bye.